โครงการคนละครึ่งนี่ครับ มันมีปัญหาร้องเรียนเข้ามาคือกันเด้ ประเด็นการบวกเพิ่มราคาสินค้า เห็นบ่ พอเห็นคนเข้าหลายๆ แน่ก็บวกครับ บวกราคาเข้าไป แต่ก่อนก็บ่เฮ็ดหรอก ตอนนี้ เอ๊ะ ชักแปลกๆ มีคนร้องเรียนนะเด้ แล้วก็การเก็บภาษีโดยบ่ชี้แจงครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งเอาผิดทันทีเลย ท่านนายกกำชับอยู่แล้วเรื่องนี้ หากประชาชนถูกเอาเปรียบหรือบ่ได้รับความเป็นธรรมครับ นายสันติ ปิยทัตครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมันเปิดเผยว่า สำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือชื่อเล่นๆ ที่เฮาคุ้นหูเนาะ คือ สคบ เพิ่นได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่เกี่ยวข้องในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 3 พฤศจิกาที่ผ่านมา รวมทั้งเบิด 21 เรื่อง ทั่วประเทศมีอยู่ 21 เรื่องครับ โดยปัญหาที่เห็นหลายที่สุด ร้องเรียนหลายที่สุดก็คือการบวกเพิ่มราคาสินค้าโดยบ่มีเหตุอันสมควรครับ แล้วก็การเรียกเก็บภาษีจากราคาสินค้าโดยบ่ชี้แจง บ่บอกให้ผู้บริโภคทราบก่อน มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความบ่โปร่งใสในการดำเนินการของโครงการบางร้านค้าที่มีนิสัยแนวนี้นะครับ ซึ่งกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งของโครงการดังกล่าว แม่นบ่ครับ เขาชักจะเอ๊ะ อิหยังวะ ไปซื้อโครงการคนละครึ่งของแพงขึ้นกว่าเก่า ซื้อเงินสดราคาหนึ่ง คนละครึ่งอีกราคาหนึ่ง เห็นบ่ เจ้าที่เขาลงไปตรวจสอบได้นี่ ท่านระวังดีๆ นะครับ อย่ามีนิสัยแบบนั้นครับ ตรงไปตรงมาดีกว่า กินยาวๆ ครับ ค้าขายสุจริตดีกว่าครับ บ่เดือดร้อน เดี๋ยวเขาไปร้อง สคบ แล้วเขาลงมาตรวจสอบ แจ้งความดำเนินคดี ซวยอีก อย่าขายเกินราคา มีป้ายแสดงสินค้า เห็นบ่ ตู้เย็นเขาบอกเลย 6,290 บาท เห็นบ่ เบอร์ 3 เบอร์ 4 5 ดาว 6 ดาว เขาก็บอก เห็นบ่ ตรงไปตรงมา สคบ ก็คุมอยู่ ซื้อขายกันแบบสุจริต มันจั่งขายได้โดน เฮาก็ซื้อได้โดน แม่นบ่ครับ พี่น้องขายของก็อย่าไปต่อเขาหลายเด้อ ผมเห็นเขาต่อของอยู่ตลาด 5 บาท 10 บาท ผู้เฒ่าครับ เอาของมาขาย ของจากสวนน่ะ ก็ต่อแล้วต่ออีก แถมแล้วแถมอีก ที่ตนเพิ่นครับ อย่าไปต่อเพิ่นหลาย บางเทื่อไปซื้อของอยู่ห้างบ่เคยต่อ พอต่อเขาก็บ่ลดให้นะ เท่าใดเท่ากัน อันนี้ผู้เฒ่าเอาของมาขาย เอามาจากสวนน่ะ หน่อไม้แน่ ผักชีลาวแน่ บักเขือ บักพริกแน่ จั่งซี้ครับ 5 บาท 10 บาท อย่าไปต่อเพิ่นครับ บางเทื่อเอาไปหลายๆ ก็กินบ่เบิด แช่ตู้เย็นไว้ก็ขึ้นราเน่าถิ่มซื่อๆ สุดท้ายแล้วก็เอาถิ่มครับ บ่ประโยชน์ เอาพอกินเฮานะครับ สงสารเพิ่นที่ตนเพิ่นเนาะ คนร้องเรียนเข้ามาหลายเติบ ดังนั้นแล้วเพิ่นก็เลยสั่งการให้ สคบ จัดส่งเจ้าที่ลงไปตรวจสอบ ลงไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้คำปรึกษาแนวทางการซ่อยเหลือกับประชาชนผู้ถูกเอาเปรียบที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยครับ รวมทั้งประสานงานเจ้าที่ที่อยู่ในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายซะ ผู้ใดฝ่าฝืนก็ต้องถูกดำเนินคดีตั๊ว เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภค แล้วก็เป็นการกระทำที่มันบ่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมนะครับ เป็นการค้าขายที่บ่เป็นธรรมครับ นายสันติ ปิยทัต เพิ่นก็ยังเน้นอีกครับว่าประชาชนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ตรวจสอบสถานะของร้านค้าก่อนใช้สิทธิ์นะครับ เบิ่งดีๆ ซะก่อน เบิ่งดีๆ ตรวจสอบซะก่อน พร้อมทั้งสังเกตสินค้า เบิ่งโป้งเบิ่งป้าย เบิ่งเงื่อนไขให้ชัดเจน หากคิดว่าเจ้าของบ่ได้รับความเป็นธรรม ร้องเรียนเลยครับ ผ่านทั้ง 1166 สคบ สายด่วน โทรไปบอกเลย อย่าเอาไว้ครับ เพราะว่าพวกนี้เขาก็จะเอาเปรียบอยู่ร่ำไป เอาเปรียบคนอื่น เอาเปรียบสังคม น่ารังเกียจนะครับ น่ารังเกียจ บางเทื่อเฮาบ่เบิ่งดีๆ เข้าไปแล้ว เขาขายแพง ไปกินของเขาแล้วเฮ็ดจั่งใดครับ ป้ายบอกราคา บอกอาหาร บอกน้ำ บอกเครื่องดื่มก็บ่มี กินไปแล้วจั่งมาเก็บเงิน จั่งมาฮู้ว่าเขาขายแพงกว่าร้านค้าทั่วไป ร้านอาหารทั่วไป สิฮากออกมาบ่ครับ มันก็บ่ได้แล้ว กินไปแล้วก็ต้องจ่ายเขานะครับ บางเทื่อก็บ่อยากมีปัญหา บางเทื่อก็บ่แม่นคนหัวหมอ บางเทื่อก็บ่อยากร้องเรียน ผมว่าที่มีการร้องเรียน 21 รายนี่มันน้อยอยู่ ภาพรวมในประเทศนะ ผมว่าหลายกว่านี้เด้ แต่ว่าเขาขี้คร้านหัวซา พี่น้องเฮาบ่อยากมีปัญหา พี่น้องเฮาบ่แม่นนักร้อง บ่อยากมีปัญหา บ่อยากมีเรื่องมีราว บางเทื่อก็เป็นร้านค้าที่อยู่ปากซอย ฮู้จักกัน ซื้อกันเป็นประจำ แต่ว่าพอมีรายการคนละครึ่งปุ๊บ เอาแล้วครับ ออกลายแล้ว จั่งซี้ก็มีครับ ช่วงสั้นๆ อย่าไปหาเฮ็ดครับ ให้พี่น้องเขามีความสุขในการจับจ่ายซื้อของซะ แม่นบ่ครับ โครงการคนละครึ่งมันเป็นโครงการที่ดี กระตุ้นเศรษฐกิจ เขาสิขยาดเด้ ท่านไปขึ้นภาษีเขานั่น ไปเรียกเก็บภาษีแพงๆ แล้วก็ราคาสินค้าก็ขึ้น ขึ้นหน้าปานเจ๊กฝันนั่นแหละ มันบ่แม่นแนวครับ เบิ่งดีๆ นะครับ พาณิชย์จังหวัด สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เขาสิเล่นงานท่านนะ โทษจำคุกก็สูงเด้ อย่าไปหาเฮ็ดครับ กักตุนสินค้าก็บ่เอา อย่าเฮ็ด บ่ดีครับ พวกเสื้อดำ พวกผ้าดำที่เขาเอาไปประดับนำฮั้วนำหยังขาวดำนะครับ ช่วงนี้เฮาช่วงไว้ทุกข์ให้เพิ่นครับ ควรจะครับ บ่เอาเปรียบกัน เห็นบ่ครับ ป้ายใหญ่ๆ นี่ ฮ้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่ง เลี้ยวเข้าไปเลยครับ รัฐซอยครึ่งหนึ่ง เฮาซื้อครึ่งหนึ่ง จกกระเป๋าครึ่งหนึ่ง ไปหาไสได้ครับ มันบ่มีเด้ ประเทศใดเขาเฮ็ดอยู่บ่แนวนี้ ผมก็เห็นแต่ประเทศไทยนี่แหละครับ เพราะว่าบางประเทศเขาก็บ่เฮ็ดแนวนี้ เพราะหยัง เขาให้ฟรีเลยครับ เพราะเขารวยไงครับ เขามีคล้ายๆ ว่าเงินเก็บภาษีจากพี่น้องไปแล้วก็คืนกำไรให้ น้ำก็บ่ต้องเสีย ไฟก็บ่ต้องเสีย แก๊สก็บ่ต้องเสีย ขึ้นรถโดยสาร รถฟงรถไฟฟรีเบิดเลยครับ เพราะว่าเขาเก็บไปอย่างหนักแล้วนะ เสียภาษีอย่างหนักแล้ว เขาก็บริการติละ ของเฮายังบ่ขนาดนั้นครับ เขาให้คนละครึ่งดีแล้ว ดีมากกากครับ